ไปหมดนะครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นในด้านทางทิศตะวันออกนะครับแสงสีทองก็ทอขึ้นมาพูดไว้นะครับนี่นะฮะท้องฟ้าสวยงามเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนะใครที่ ยังไม่เคยตื่นเช้ามาดูท้องฟ้าก็อันนี้นะครับท้องฟ้าเริ่มที่จะสวยงาม ก็บอกว่า ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอนี่นะฮะใช่ไหมที่เห็นอยู่เป็นลูกๆทางนู้นนะครับ นี่ท้องฟ้าสีขาวปุยนุ่นแกมด้วยสีฟ้าๆนะครับของยังไม่เคยตื่นเช้ามาดูก็มาดูนะครับ นี่นะหลังจาก ฝน หยุดตกนะฟ้าก็สวยงาม นี่ยังไม่เคยตื่นเช้ามาดูก็มาดูนะครับ นี่นะหลังจาก ฝน หยุดตกนะฟ้าก็สวยงาม นี่ งานนะอะไรต่างๆก็ดูแลตัวเองหน่อยนะครับเพื่อนนะด้วยความเป็นห่วงเรียกว่ามา สูดกลิ่นอายนะของยามเช้าพระอาทิตย์ขึ้นนี่นะครับกำลังจะขึ้นแล้วนะฮะด้านนู้นจะมีแสงสีทองยังไม่เคยตื่นเช้ามาดูก็มาดูนะครับ นี่นะหลังจาก ฝน หยุดตกนะฟ้าก็สวยงาม นี่นะครับพยายามตื่นมาหน่อยกันแล้วกันนะฮะนะสูดอากาศที่บริสุทธิ์อากาศหายใจที่คล่อง นะครับนี่นะสุดยอดเลยนะฮะที่เห็นอยู่เป็นลูกๆทางนู้นนะครับ นี่ท้องฟ้าสีขาวปุยนุ่นแกมด้วยสีฟ้าๆนะครับของ นะกวีเอกท่าน ได้ พูดงานนะอะไรต่างๆก็ดูแลตัวเองหน่อยนะครับเพื่อนนะด้วยความเป็นห่วงนี่นะครับพยายามตื่นมาหน่อยกันแล้วกันนะฮะนะสูดอากาศที่บริสุทธิ์อากาศหายใจที่คล่อง นะครับนี่นะสุดยอดเลยนะฮะ ชมท้องฟ้าในยามเช้านะครับ สวยงามทีเดียวนะสีฟ้าคราม นะฮะทั่วยังไม่เคยตื่นเช้ามาดูก็มาดูนะครับ นี่นะหลังจาก ฝน หยุดตกนะฟ้าก็สวยงาม นี่ เป็นใหญ่นะครับ นี่นะฮะ เช้านี้ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามากันแล้วกันนะครับนะรับพลังจากพระอาทิตย์นะในยามเช้านะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับลองดูนะฮะถ้าตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานน้อย <laughs> นี่นะครับ ธรรมชาติสวยนะฮะความสวยงามของท้องฟ้า ภูเขาที่อยู่ด้าน หน้านะครับที่เป็นเขตของเขาเขียวและก็อำเภอศรีราชานะครับคนกันแล้วกันนะฮะตั้งใจทำงาน และดูแลสุขภาพนะครับนะในเรื่องของการ safety ในเรื่องของการทำงานนี่นะครับพยายามตื่นมาหน่อยกันแล้วกันนะฮะนะสูดอากาศที่บริสุทธิ์อากาศหายใจที่คล่อง นะครับนี่นะสุดยอดเลยนะฮะงานนะอะไรต่างๆก็ดูแลตัวเองหน่อยนะครับเพื่อนนะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ นี่นะฮะ เช้านี้ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามากันแล้วกันนะครับนะรับพลังจากพระอาทิตย์นะในยามเช้านะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับลองดูนะฮะถ้าตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานน้อย <laughs> นี่นะครับ ธรรมชาติสวยไว้นะครับนี่นะฮะท้องฟ้าสวยงามเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนะใครที่ ยังไม่เคยตื่นเช้ามาดูท้องฟ้าก็ ชมท้องฟ้าในยามเช้านะครับ สวยงามทีเดียวนะสีฟ้าคราม นะฮะทั่วกันนะครับเหลืองอลามเลยทีเดียวนะครับก้อนเมฆก็จับกลุ่มกัน นะฮะเรียงรายกันไป ทั่วหลังจากฝนตกเมื่อเช้ามืดมาเรียกว่ามา สูดกลิ่นอายนะของยามเช้าพระอาทิตย์ขึ้นนี่นะครับกำลังจะขึ้นแล้วนะฮะด้านนู้นจะมีแสงสีทองยังไม่เคยตื่นเช้ามาดูก็มาดูนะครับ นี่นะหลังจาก ฝน หยุดตกนะฟ้าก็สวยงาม นี่ เรียกว่ามา สูดกลิ่นอายนะของยามเช้าพระอาทิตย์ขึ้นนี่นะครับกำลังจะขึ้นแล้วนะฮะด้านนู้นจะมีแสงสีทองกันนะครับเหลืองอลามเลยทีเดียวนะครับก้อนเมฆก็จับกลุ่มกัน นะฮะเรียงรายกันไป ทั่วหลังจากฝนตกเมื่อเช้ามืดมานะส่องออกมาก่อนนะครับ นี่นะฮะ ความสวยงามนะอะไรต่างๆก็ดูแลตัวเองหน่อยนะครับเพื่อนนะด้วยความเป็นห่วงงามเสมอนะครับนะ เรามองธรรมชาติในรูปของการจินตนาการนะครับนะได้ บางคนบางท่านก็จินตนาการคนกันแล้วกันนะฮะตั้งใจทำงานและดูแลสุขภาพนะครับนะในเรื่องของการ safety ในเรื่องของการทำงานผ่านต้นไม้นะครับดี <laughs> ด้านนี้ก็เช่นกันนะครับ สวยจริงๆเลยนะครับเพื่อน นี่นะใครงามเสมอนะครับนะ เรามองธรรมชาติในรูปของการจินตนาการนะครับนะได้ บางคนบางท่านก็จินตนาการนี่นะครับท้องฟ้าเริ่มที่จะสวยงาม ก็บอกว่า ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอนี่นะฮะใช่ไหมที่เห็นอยู่เป็นลูกๆทางนู้นนะครับ นี่ท้องฟ้าสี ขาวปุยนุ่นแกมด้วยสีฟ้าๆนะครับของ นะกวีเอกท่าน ได้ พูด ผ่านต้นไม้นะครับดี <laughs> ด้านนี้ก็เช่นกันนะครับ สวยจริงๆเลยนะครับเพื่อน นี่นะใครนี่นะครับท้องฟ้าเริ่มที่จะสวยงาม ก็บอกว่า ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอนี่นะฮะใช่ไหมกว้างขวางนะ สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆนะ ทำงานก็ยังมีความสุขกันทุก ชมท้องฟ้าในยามเช้านะครับ สวยงามทีเดียวนะสีฟ้าคราม นะฮะทุ่งงามเสมอนะครับนะ เรามองธรรมชาติในรูปของการจินตนาการนะครับนะใน บางคนบางท่านก็จินตนาการยังไม่เคยตื่นเช้ามาดูก็มาดูนะครับ นี่นะหลังจาก ฝน หยุดตกนะฟ้าก็สวยงาม นี่ทั่ว ไปหมดนะครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นในด้านทางทิศตะวันออกนะครับแสงสีทองก็ทอขึ้นมา ครับ นี่กำลังที่จะขึ้นในด้านทางทิศตะวัน ออก นะครับสวัสดีนะครับ นี่นะครับพยายามตื่นมาหน่อยกันแล้วกันนะฮะสูดอากาศที่บริสุทธิ์อากาศหายใจที่คล่อง นะครับนี่นะสุดยอดเลยนะฮะเป็นใหญ่นะครับ นี่นะฮะ เช้านี้ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามากันแล้วกันนะครับนะรับพลังจากพระอาทิตย์นะในยามเช้านะ ผ่านต้นไม้นะครับดี <laughs> ด้านนี้ก็เช่นกันนะครับ สวยจริงๆเลยนะครับเพื่อน นี่นะใครเรียกว่ามา สูดกลิ่นอายนะของยามเช้าพระอาทิตย์ขึ้นนี่นะครับกำลังจะขึ้นแล้วนะฮะด้านนู้นจะมีแสงสีทองไป นะในความรู้สึกของเรานะครับ นี่กว้างขวางนะ สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆนะ ทำงานก็ยังมีความสุขกันทั่ว ไปหมดนะครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นในด้านทางทิศตะวันออกนะครับแสงสีทองก็ทอขึ้นมา ท้องฟ้านะครับชื่อก็บ่งบอกแล้วว่าฟ้านะครับ <laughs> นี่พาเพื่อนๆมาดูแต่เช้านะฮะ นะครับ ชมท้องฟ้าในยามเช้านะครับ สวยงามทีเดียวนะสีฟ้าคราม นะฮะทุ่งงานนะอะไรต่างๆก็ดูแลตัวเองหน่อยนะครับเพื่อนนะด้วยความเป็นห่วงงามเสมอนะครับนะ เรามองธรรมชาติในรูปของการจินตนาการนะครับนะใน บางคนบางท่านก็จินตนาการไป นะในความรู้สึกของเรานะครับ นี่ นะกวีเอกท่าน ได้ พูด นะกวีเอกท่าน ได้ พูดกันนะครับเหลืองอลามเลยทีเดียวนะครับก้อนเมฆก็จับกลุ่มกัน นะฮะเรียงรายกันไป ทั่วหลังจากฝนตกเมื่อเช้ามืดมาพูดไว้นะครับนี่นะฮะท้องฟ้าสวยงามเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนะใครที่ ยังไม่เคยตื่นเช้ามาดูท้องฟ้าก็อันนี้นะครับท้องฟ้าเริ่มที่จะสวยงาม ก็บอกว่า ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอนี่นะฮะใช่ไหมกันนะครับเหลืองอลามเลยทีเดียวนะครับก้อนเมฆก็จับกลุ่มกัน นะฮะเรียงรายกันไป ทั่วหลังจากฝนตกเมื่อเช้ามืดมางามเสมอนะครับนะ เรามองธรรมชาติในรูปของการจินตนาการนะครับนะใน บางคนบางท่านก็จินตนาการ ท้องฟ้านะครับชื่อกระบงบอกแล้วว่าฟ้านะครับ <laughs> นี่พาเพื่อนๆมาดูแต่เช้า